วันนี้ มีของจะมาเซอร์ไพรส์อีลุงจริงๆละเพราะว่าปกติอะเวลากูแบบเออจะเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นแหละคือเปิดข้างในแม่งไม่มีหรอกแต่ทีนี้ มึงมาทางนี้ เดี๋ยวลุงเห็น แอบซื้อมาให้เพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดนาง แต่ก็มูลค่าไม่ได้เยอะหรอกแค่บาทเดียวก็พอละ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้นางแหมยายเกมมึงนี่ยิ้มแป้นเลยนะจิ๊บหอย
จะไม่ยิ้มได้ไงอะหนิง
ทำไม
เดือนหน้าก็วันเกิดฉันเหมือนกัน
ก็เลยได้ทั้งคู่ <laughs> จิ๊บหายกูนี่หน้าซีดหน้าเหลืองหมดอะ วัน
ครับ
มีอะไรจะให้
อะไรอ่ะ
หลับตาก่อน หลับตา
แว่นกูพังหมดพอดี
ให้ทาย
เงิน
อ่ะเปิดได้
แทนทะเรนแทนแทนเปิดเร็วเร็ว <laughs>
โอ้โห ให้วันจริงนะ
ไม่ครับซื้อมาให้แมว อ่ะ
โอ้
ถึงกับสั่น ลองสวมดู
โอ้ให้วันเหรอ ให้วันจริงนะ
อย่าเอาไปจำนำอีกนะ กูซื้อกูซื้อให้กี่สร้อยกี่สร้อยเอ้กี่เส้นกี่เส้นกี่เส้นเอาไปจำนำหมดเลย
ลุง ลุงมันต้องชบเดือนละครั้งนะ
อปฏิโถโถทาปฏิทาทาโถ
ใส่แค่นี้พอเออแค่นี้แหละว่าน ใส่แค่นี้เขาจะได้รู้ว่าเรามีทอง
โถโถทาขอบคุณค่ะ
อืม
นี่ยังไม่ถึงวันเกิดเลยนะ นี่ก่อนวันเกิดใช่ไหมแล้ววันเกิดอีกกันใช่ป่ะ
ฮะฮะ ไม่มีแล้วกูอะไม่มีแล้ว ส่วนกูได้อะไรนี่ กระเป๋าใส่ทอง กูได้แค่นี้สบายใจ
ขอบคุณค่ะ